ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับได้11ตัวนะครับ11ตัว ฟันเข้าไปใน ปากเขาวัวนะครับ ถ้ามีเศษฟันเข้าปากเขานี่นะครับ ตอนเวลาเที่ยงคืนนะครับ เราก็มาเฮ็ดแบบเก่านะครับ
อยู่จักตัว สอง อ๋อ มันหม่อนออกมาเอง อ้าวหมออยู่ข้าง
วิธีตัดฟันนะครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วจับแบบนี้นะครับ เอานิ้วชี้ จกเข้าไปตรงปากนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ ล้วงเข้าไปแบบนี้มันก็จะอ้านะครับ ว่าฟัน ด้านนี้ก็จะมี ด้านบนนี่มีสองนะครับด้านล่างมีสอง ด้านนี้ก็มีสองครับ รวมกันไปแล้วเป็นแปดซี่นะครับ เราจะตัดออกทั้งหมดนะครับมาตัด เบิ่งใกล้ๆนะครับ สำหรับพี่น้องที่ นะครับลักษณะแบบนี้ สำหรับคนที่ หัดเลี้ยงใหม่นะครับ ประมาณนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเอาใส่ถุง
จะใส่ครีมแบบสแตนเลสนะครับมันจะบ่อันตรายเกิดสนิมนะครับมันจะสิบ่เกิดสนิม นะครับประมาณนี้เนาะ เช็คเบิ่งว่ามีเศษฟันเข้าไปใน ปากเขาบ่นะครับ ถ้ามีเศษฟันเข้าปากเขาเราต้องเอาออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ หมูชุดนี้ออกเมื่อคืนนี้นะครับตอนเวลาเที่ยงคืนนะครับ เราก็มาเฮ็ดแบบเก่านะครับ
พ่อนี้
ครับ
หมูน้อยอันนี้หมูน้อย อันนี้หมูน้อยไม่ตัด อันนี้ไม่ตัด
เอาไปให้แม่ครับ
อันนี้ไม่ตัดอันนี้ไม่ตัด
นี่นะครับ ลูกหมูชุดนี้ออกเมื่อคืนนะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนเที่ยงคืน เที่ยงคืน 40 นะครับ ถ้านับเวลาย้อนกลับไปตอนผมมา ตอนเที่ยงคืน 40 นั่นมัน เขาออกแล้วนะครับ ออกเสร็จทุกตัวแล้วก็มีรกออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้ 11 ตัวนะครับ 11 ตัว แม่นี่ล้างมดลูกนะครับ มาผสมรอบสองค่อยติดนะครับ รอบแรกบ่ติด เป็นมดลูกอักเสบนะครับพี่น้อง นะครับ 11 ตัวนะครับ บาดที่นี่ก็มาผสมหลอดเดียวนะครับ หลอดเดียวก็ได้ 11 ตัวนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ได้หลายรุ่นแล้วนะครับ 11 ตัว เมื่อคืนก็อากาศหนาวเย็นนะครับ เราก็มาเฮ็ดที่ให้เขานอน มาตามยาเรียบร้อยแล้ว ยามช่วงเช้านะครับ